เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มการกดใจและกดติดตามเพจของ Facebook กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเรากดเข้ามาที่ Google แบบนี้นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า smm dot com แบบนี้ผมเราพิมพ์ค้นหาตามกันไปได้เลยอ่ะแล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามกันไปแบบนี้แล้วนะครับผมเราก็จะเจอเป็นเว็บไซต์นี้เลยผมเลยเด้งเข้ามาในเว็บไซต์เนาะแล้วในเว็บไซต์ก็ได้มีได้กดลงชื่อใช้งานนะผมกับเอ่อเอ่อสมัครสมาชิกกันเนาะใครนะผมที่ไม่มีสมาชิกก็เรากดสมัครกันมาได้เลยนะผม อ่าแล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วนะผมก็จะมีได้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะผมกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้เนาะและติ๊กตรงนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมแล้วกดสมัครไปเท่านี้แบบง่ายๆการเป็นการสมัครได้เป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือใครนะผมที่มีบัญชีเราจะลงชื่องานก็เรากดลงชื่องานที่ตรงด้านนี้ไปได้เลยนะผมเรากดลงชื่องานกันไปเนาะ อ่า อ่ะแล้วพอได้ลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็ได้มีหมวดหมู่และบริการให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้นะผมหรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตรงนี้เนาะให้เราได้สามารถที่มาทำการในส่วนตรงนี้กันได้เนาะหรือใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงนี้แล้วจะเติมเงินเพื่อมาทำการนะผมเราก็สามารถที่จะกดไปที่ตรงนี้ได้ผมที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วพอเราได้กดมาที่เติมเงินแล้วนะผมในหน้าต่างของการเติมเงินก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆเลยนะผมอ่าเพียงกดไปเลือกที่ช่องทางกันได้ผมสำหรับท่านใดที่อยากจะเติมช่องทางอะไรต่างๆที่ท่านสนใจที่จะเติมเงินเนาะก็ได้มีสี่ช่องทางให้ท่านเลยนะผมในการเติมเงินเนาะจะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ผมจะมีทั้ง True Money Wallet เนาะ Cryptocurrency และ Perfect Money นะผมให้ท่านได้สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันนะครับผมสี่ช่องทางเลยเนาะเดี๋ยวท่านใดที่สนใจสะดวกช่องทางไหนที่จะทำการเติมเงินก็สามารถที่จะมาเลือกเติมเงินกันได้เลยนะผมสี่ช่องทางตามนี้เนาะอ่ะนะผม แล้วเผื่อเราเติมเงินไปได้แล้วเรามียอดเงินกันแล้วนะผมก็เรากดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้เลยผมเรากดกลับมากันเนาะอ่ะแล้วพอเรากลับกันมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการทำการกันเนาะเรากดเลือกไปที่หมวดหมู่นะครับผม อ่ะแล้วพอเราเลือกมาที่หมวดหมู่กันแล้วคราวนี้หมวดหมู่ก็มีบริการให้กับเราได้ด้วยทำการครับผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะทำการอะไรเราก็เลือกไปได้เลยครับผมอย่างเมื่อกี้ก็เพิ่มคนกดใจกดติดตามเพจ Facebook ก็กดเลือกไปอ่ะพอเลือกไปได้แบบนี้แล้วคราวนี้เราก็เริ่มบริการกันต่อผมมาดูเนาะอ่ะแบบนี้เลยผมก็จะมีการบอก rate ราคาเวลาอะไรแบบนี้ผมจะเลือกเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะผมก็กดไปอ่ะแล้วพอเลือกไปได้ทั้งหมดหมู่หรือบริการแบบนี้ก็เรากดกลับมาที่เพจ Facebook ของเราเพิ่มบริการล็อกลิงก์เพจ อ่ะพอได้ลิงก์ของเพจเรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวาง พอวางลิงก์ไว้ได้แบบนี้แล้วก็ให้เราใส่จำนวนที่เราต้องการจะปั๊มไปผมก็ใส่ไปเนาะอ่ะแล้วพอใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้เรากดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับผมง่ายๆแค่นี้เองเนาะ อ่ะแล้วพอเราได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะครับผมสั่งซื้อของเรานะผมก็ได้มีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้ด้วยนะครับผมว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะก็ง่ายๆเพียงเท่านี้แล้วผมก็ถือว่าเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นแบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะอ่ะแล้วผมก็ตามนี้เลยเนาะหรือว่าใครผมที่สั่งงานไอ้ไปแล้วนะผมแล้วอยากจะดูรายละเอียดออเดอร์ของอะไรของเราแล้วผมหลังจากที่สั่งไปเนาะก็ได้มีในส่วนตรงนี้คำว่าประวัติการซื้อกับเราได้สามารถที่กดมากันได้นะครับผมเพื่อมาดูยอดออเดอร์สถานะรายละเอียดออเดอร์อะไรของเรากันเนาะเพราะอย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปสักครู่นี้ผมจากทางเว็บไซต์ก็มีการแจ้งบอกเรามานะผมว่าสถานะรอดำเนินการก็ให้เรารอกันไปก่อนสักครู่ไม่ต้องใจร้อนหรือรีบๆเลยมากมายเลยเนาะก็ตามนี้เลยนะครับผมอ่านี่เลยเนาะ อ่ะหรือว่าในระหว่างนี้หากว่ามีใครรอกันอยู่นะผมแล้วอยากจะดูอะไรเป็นการฆ่าเวลารออเดอร์นะผมหรือว่าสนใจบริการไหนเพิ่มเติมในทางเว็บไซต์หรืออยากจะดูบริการอะไรเป็นการเพิ่มเติมเราก็สามารถที่จะกดคลิกมาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่กับว่าคำว่าบริการทั้งหมด อ่ะแล้วพอได้กดกันมาแล้วในส่งบริการทั้งหมดเอาผมในหน้าต่างบริการทั้งหมดก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำหมดเออแล้วก็มาเลือกดูหมวดหมู่บริการอะไรต่างๆได้นะผมเป็นแบบนี้เลยเนาะอ่ะก็ได้มีคำตรงนี้ด้วยผมที่คำว่าดูเนาะให้เราได้สามารถที่จะกดนะผมเพื่อมาดูอะไรแบบนี้ได้ผมมาดูรายละเอียดของบริการที่เราสนใจเนาะถ้าในที่เลื่อนๆอยู่แล้วสนใจบริการอันไหนเราอยากจะกดดูรายละเอียดเราก็สามารถที่กดคลิกดูกันได้ที่ด้านขวามือแบบนี้เลยนะครับผมตามนี้เลยเนาะอ่ะหรือว่ามีใครมีการเกิดปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้ออะไรอยู่เนาะผมในระหว่างนี้เนาะแล้วอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินนะผมเราก็สามารถที่จะกดคลิกมาที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่คำว่าตั๋วเนาะอ่ะแล้วใครที่เกิดปัญหาแล้วผมจะแจ้งปัญหาแอดมินง่ายๆนะผมก็พอกดเข้ามาที่ตั๋วแล้วก็มาพิมพ์หัวข้อที่เราเกิดปัญหาเนาะพิมพ์ข้อความเลยตรงนี้ไปที่เราเกิดปัญหาแล้วอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินนะผมพอพิมพ์กันไปเสร็จแล้วเราก็ส่งตั๋วไปเท่านี้ง่ายๆกับมันการแจ้งปัญหาแอดมินได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ตามแบบนี้เลยเนาะนี่เลยนะผมในการแจ้งปัญหาแอดมินเนาะ อ่ะหรือว่าใครนะครับผมที่ใช้งานกันไปแล้วนะครับผมแล้วก็ราบรื่นดีนะผมไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยเนาะใช้งานไปแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเราให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูนะผมเราก็สามารถที่จะกดคลิกไปที่ตัวนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ อ่ะแล้วพอเราได้เข้ามากันแล้วนะผมได้ส่งการแนะนำเพื่อนเนาะหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาแนะนำเพื่อนกันได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมเพียงกดเข้ามากันแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนและคนรู้จักเรานะผมให้เขาได้เข้ามาทำการนะผมสมัครเว็บไซต์นะผมแล้วก็ทำการในส่วนต่างๆในทางเว็บไซต์ผมตอนนี้ก็เป็นการแนะนำให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆเลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับผมก็ตามนี้เลยเนาะอ่ะนะผม อ่ะผมก็พูดอะไรกันไปมากแล้วผมผมก็จะลองกลับมาดูที่ยอดเพจของเรากันดีกว่านะผมตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเนาะก็ลองรีหน้าจอดู อ่ะแล้วผมยอดก็ยังไม่ขึ้นแบบนี้เราก็ไม่ต้องใจร้อนไปผมอย่างที่ผมบอกไปว่าเว็บไซต์ก็แจ้งมาแล้วผมว่าเราดำเนินการเนาะเดี๋ยวผมจะไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ยอดกำลังขึ้นเยอะแล้วหรือว่าขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับผม อ่ะแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่นะผมตอนนี้ยอดกดใจและกดติดตามของเพจ Facebook เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับผมอ่ะก็ขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะอ่ะก็ขั้นตอนก็ง่ายๆเองนะผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามเนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้นะผมให้ท่านได้กดเข้ามาแล้วก็มาทำการในส่วนต่างๆที่ท่านสนใจ หรือจะเป็นการปั๊มยอดการกดใจและกดติดตามของเพจ Facebook ในวันนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เลือกทำการกันได้ด้วยเนาะอ่ะก็เพียงกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้ก็ได้เลยนะครับผมไปในคลิปวิดีโอเนาะอ่ะก็มีเพียงเท่านี้เลยนะผมสำหรับขั้นตอนการทำอะไรในวันนี้เนาะผมก็ไม่มีอะไรมากเลยเนาะผมก็ฝากเอาไว้ในเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะอ่ะก็ถ้าวันนี้ผมพูดอะไรผิดไปแล้วผมรู้ว่าทำอะไรพลาดไปผมก็ต้องขอโทษกันด้วยนะผมในคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะแล้วพูดอะไรผิดไปอาจจะจะพูดอะไรไปแล้วก็เข้าใจผมกันอยู่แล้วผมเลยให้อภัยผมกันได้ผมก็ต้องขอบคุณกันด้วยที่รับชมจนถึงตอนนี้เนาะก็ขอบคุณนะครับ